สวัสดีจ้าช่วงเช้ามื้อนี้ข่อยหดผักแล้วข่อยก็เลยมาถ่ายเบิ่ง แต่ว่าผักข่อยก็บ่มีหยังหลายดอกปีนี้มันปลูกหยังยากจ้าปีนี้ มะเขือเทศกำลังติดหน่วยจ้านี่ อันนั้น ผักแพรว จ้าผักแพรว นี่ผักแพรวซื้อมาตลาดเอเชียพุ่นละจ้า เอามาอันนี้สะระแหน่อืมแต่ก่อนอัน แปลงบักใหญ่นี่มันแพร่ค่ะข่อยก็เลยเอาออกจ้า อันนี้บักพริกจ้าบักพริกจักสิได้กินหน่วยหรือบ่ได้กินหน่วยนี่ หรือมันสิหนาวก่อนก็บ่ฮู้ อันนั้นแม่นผักคะน้าจ้า ผักคะน้าก็ได้ผัดแล้วสองเทื่อ แต่ว่าข่อยก็จงต้นมันไว้ให้มันปงขึ้นมาใหม่ จ้า อัน ทางนี้ก็ สวนผู้อื่นจ้า อันเพิ่นปลูกหญ้าเพิ่นเลี้ยงม้าจะมีม้าอยู่สองตัว บรรยากาศดีอยู่จ้าแดดกำลังสิออก เป็นภูเขาล้อมรอบจ้า นี่ล่ะปีนี้สวนข่อยบ่ค่อยมีหยังหลาย เพราะว่ามัน ปลูกหยังยากปีนี้มันเพาะแล้วมันบ่ค่อย ขึ้นแม่จ้ามันเที่ยวหนาวเที่ยวร้อนเที่ยวนั่นอือ อันนั้นก็ ต้น หมากองุ่นจ้ะมีอยู่เครือหนึ่งแต่ว่า ขึ้นหลายหลายปีนี้ลูกดกคักปีนี้พุ่นล่ะ ข่อยปล่อยให้มันขึ้นเทิงหลังคาโรงเก็บของ หมากหลายคักก็ยังว่าปีนี้ สิกินไหวบ่พี่น้อง เดี๋ยวคันมันอันสุกแล้วสิเอาไปแบ่ง จ้าหกแหน่จักหน่อยเด้อ อันนี้ก็สิเป็นบ่อปลาน้อยๆของข่อยนี่ มีกบอยู่สามตัวปลาก็สิประมาณยี่สิบตัวละจ้ะแต่ว่าบ่เห็นมันดอกมันย้านคนเออมันขึ้นมาอยู่ อันนี้ก็สิเป็นต้น อิหยังก็จ้ะ แก่นตะวันมันบ่ทันได้เป็นดอกของข่อยเออ พาเบิ่งอ้อมๆสวน อันนี้ก็บ่ทันได้หมุนอยู่ มันต้องใช้แสงแดดจ้ะถ้าแดดออกมันจั่งสิหมุนอืม อืมพริกข่อยมันสิทันได้กินบ่พี่น้องเอาใส่กระถางไว้นี่ หรือมันสิหนาวก่อน สิได้กินบ่ปีนี้ข่อยก็บ่ปลูกบักพริกจักเทื่อ ปีกายนี่ข่อยปลูกอัน แต่อันพริกฝรั่งแหมจ้ะพริกหวานเพราะว่าข่อยบ่กินเผ็ดข่อยกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้ก็สิเป็นมันหวานญี่ปุ่นเออข่อยลองปลูกเบิ่งปีแรกมันสิได้กินหัวบ่พี่น้อง จ้ะ นี่ เอา แพนไป หญ้าก็เริ่มขึ้นจักหน่อยก็สิได้ตัด เด้อจ้าบัดพามาเบิ่งหมากองุ่น หมากองุ่นเครือต้นเดียวเด้อจ้านี่แต่ว่าปล่อยให้มันเลื้อยขึ้น ปล่อยให้มันขึ้น ตามข้างตามหยังโอ้แดดแดดแดด อืมให้มันขึ้นทั้งหลังคาหลังคาโล่งเก็บของจ้ะ เบิ่งแหน่เป็นหน่วยหลายคักปีนี้ อืม น่ะ อันบ่ทันใกล้สิสุกเด้อจ้ะพุ่นละเดือน อันอิหยังก็กันยาตุลาพุ่นละจ้ะจั่งสิหวานพุ่นละ หน่วยบักหลายคักห้อยตรงต้นเต็งเต้นข่อยตัดถิ่มก็มีมันหลายคัก กินบ่ไหว อัน มันบ่แม่นอันมันเป็นพันธุ์โบราณจ้ะ มันปลูกไว้แต่โดนแล้ว ปลูกไว้แต่กับเจ้าของเรือนเก่าพุ่นละจ้ะนี่ พุ่นละ เป็นตาสะออนเนาะพี่น้อง คันอยู่บ้านเฮาคือสิได้เอาไปแบ่งไปแจกพี่น้องตินี่ อืมมันหลายคักปีนี้มันดกคัก คันผู้คันเจ้าอั่น นั่นเขาเจ้าเอาไปขายให้อั่นโรง โรงงานที่คันเจ้ารับซื้อผลไม้นี่จ้ะคันเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ไปเฮ็ดไวน์ จ้ะแต่ว่าข่อยมีอยู่ต้นเดียวข้อยก็สิบ่เอาไปขายดอกส่วนมากก็ แบ่งแจก พี่น้อง สมัยก่อนอั่นเรือนอยู่ข้างๆมียายแก่ๆก็ได้แจกอยู่จ้ะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นตายหนีจากเบิดแล้ว ก็บ่ค่อยได้แจกแต่ว่าคันพี่น้องมาก็บอกให้เอาพุ่นละจ้ะ หลายคัก ปีนี้มันดกคักอืม พุ่นน่ะ เอาทางนี้บ้านผักอีตู่ข่อย เบิ่งแหน่มันสิทันได้กินบ่หรือมันสิหนาวก่อน ผักอีตู่ <laughs> เพาะสามเทื่อปีนี้ขึ้นอยู่มันหั้นบ่ใหญ่พุ่นล่ะ อืม อันนี้ผักชีข่อยก็ได้ส่ำนี่แหละจ้ะผักชีลาว อืมมัน เกิดยากคักปีนี้มันขึ้นมาแล้วมันก็ตายเพราะว่ามันเที่ยวหนาวเที่ยวร้อน มีดอกไม้อันนี้ข้างเรือนเด้อจ้ะ จ้ะ จ้าอันนี้ก็เป็นต้น หมากวอลนัทเด้อจ้ะ ข่อยเอิ้นหมากบกฝรั่งจ้ะเนี่ย ต้นนี้บ่ใหญ่เอ้ยใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่สูงคัก ช่วงนี้กำลังเป็นหมากเด้อจ้ะ หมากก็สิร่วงหล่นแหน่เด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะสิพาเบิ่งหมากที่มันร่วง จ้ะ ก็ นี่จ้ะมันบ่ทันได้แก่มันบ่สมบูรณ์ติจ้ะมันร่วงมันหล่นจ้ะ อัน แล้วต้นนั่นก็สิแม่นต้นหมากแอปเปิลจ้ะ กำลังเป็นหน่วยหลายคัก จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะฮัลโหล จ้ะหมากแอปเปิล หมากแอปเปิลก็สิ ร่วงอยู่นำพื้นก็มีจ้ะนะ หน่วยใดที่มันบ่สมบูรณ์นะจ้ะ มันก็สิร่วงหล่นอยู่นำพื้นนำดินเด้อจ้ะ หมากแอปเปิลนะจ้ะเพิ่นปลูกไว้ข้างเรือนเพิ่นนะจ้ะนี่ อัน จ้ะหน่วยดกดกพี่น้อง หน่วยดกดีคัก แล้วจ้ะ ก็ต้นสูงคือบักม่วงบ้านเฮานี่แหละจ้ะ บักม่วงบ้านเฮาที่อยู่นำไร่นำนาล่ะจ้ะ เนี่ย เออ พุ่นละจ้ะ อยู่หม้องนี้เพิ่นก็มีหลายต้น ถนนหนทางมื้อนี้แดดดีอากาศดีคน ออกย่างออกขี่จักรยานจ้ะ อันนั้นก็แม่น ต้นแอปเปิลเด้อจ้ะนั่น ที่ยืนข้างโยงข้างยางนำนั่น แล้วเพิ่นก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวจ้า งัวคนละฝูงเด้อจ้าหม้องนี้ บ่แม่นฝูงอัน บ่ได้ไปทางอันมื้อวานอันนี้แม่น อยู่ใกล้ๆเรือนจ้ะห่างจากเรือนข่อยสองหลังจ้ะอันนี้ นี่ ออกมา หมากแอปเปิลจ้ะนำมื้อนี้ส่วนมากก็สิเป็นหมากแอปเปิล เพิ่นปลูกไว้ข้างเรือนเพิ่นเด้อจ้ะเนี่ย แอปเปิล หมากเชอรี่จ้ะ แล้วก็หมากอันลูกพรุนจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเขาก็เป็นหน่วยน้อยอยู่เนาะจ้ะอันเขียวๆนี่มันบ่ทันได้แก่เด้อจ้ะมันบ่ทันได้ใหญ่คัก ก็สิต้นประมาณนี้แหละจ้ะ สูงอยู่สูงใหญ่ แต่ว่าอันที่เพิ่นอัน ปลูกขายปลูกอันแบบเศรษฐกิจน่ะเพิ่นสิ บ่ให้ต้นมันสูงมันใหญ่เด้อจ้ะมันเก็บยาก เพิ่นก็สิให้ต้นมันต่ำๆส่วนมากก็สิเป็นอัน กิ่งอัน ทาบตอบ่ที่เพิ่นเอามาปลูกอันที่เป็นเศรษฐกิจเวลาเก็บมันบ่เก็บยากจ้ะอันนี้คือปลูกถิ่มคือบักม่วงอยู่นำเรือนนำหัวไร่ปลายนาบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะนี่ เบิ่งต้นไม้ใหญ่เด้อจ้ะ จักเป็นต้นอิหยังนี่จ้ะชื่อมันโอ้ย้อนแสงบ่จ้ะ จักเป็นต้นอิหยังนี่ต้นใหญ่ใหญ่อยู่ที่เพิ่นเด้อจ้ะ ใหญ่สูงคักพุ่นล่ะจ้ะ พุ่นล่ะใหญ่สูงคัก จ้ะ จักเป็นต้นอิหยัง อยู่บ้านเฮาฮัลโหล <laughs> มักวิดีโอ พุ่นน่ะจ้ะจักเป็นต้นอิหยังต้นบักใหญ่คัก ฮัลโหล Hi <laughs> Guten Tag. <laughs> จ้า จ้า พอดีพ่อเพิ่นมาย่างเล่นจ้าผ่านไปเพิ่นก็เลยทักทาย ต้นไม้ใหญ่คักจ้าโอ้ยสะออนคักของเพิ่นปลูกไว้อยู่ท้ายสวนท้ายป่าท้ายภูจ้า นั่นก็ป่าหญ้าเพิ่น ปลูกเลี้ยงงัวจ้าแล้วก็ทีมจักรยานจ้าพุ่นล่ะแดดดีมื้อนี้จ้าเพิ่นปั่นจักรยาน คนทางนี้เพิ่นมักปั่นจักรยานเด้อจ้า ขี่จักรยานเล่นไป ถนนเส้นนี้ คันเจ้า ย่างออก ทงออกป่าจ้ะก็ย่างเล่นออกกำลังกาย หรือว่าแล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ถนนนี้ ธรรมดารถใหญ่รถหยังถ้าบ่แม่นคนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ค่อยขับเข้ามาจ้ะ มันเป็นถนนของชุมชน แล้วก็ส่วนมากคนสิมักขี่จักรยานจ้ะมักขี่จักรยาน แล่นเล่นนำหมู่นี้จ้า